สบายดีค่ะพี่น้องสุขุสุคนค่ะ น้องวันนี้แม่หญิงพาพี่น้องมาเลาะป่าค่ะวันนี้ เห็นเข้าเจ้าว่าเห็ดปวกออกว่าซั่น เดี๋ยววันนี้แม่หญิงสิพาพี่น้องมาเลาะเบิ่งมันสิมาน้ำเข้าเจ้าบ่ เตรียมใจไว้เรียบร้อยเลยค่ะพี่น้อง กันมาบ่มาเฮาก็สิเอาหน่อไม้ พายถุงสอบมาเรียบร้อย เตรียมถ้าว่ามันบ่ได้เห็ดปวกเฮาก็สิเอาหน่อไม้ไปเฮ็ดหน่อไม้อัดค่ะพี่น้อง ไปติดตามกันเลยค่ะพี่น้อง เฮาสิมานเห็ดปวกพอได้แกงบ่ค่ะมื้อนี้ เบิ่งป่าหมองเฮาเคยเอาพี่กายนี่ค่ะพี่น้อง นี่เด้ค่ะพี่น้องหมานอยู่เด้อล่ะ นี่นี่ดอกยังน้อยๆอยู่ค่ะพี่น้อง น้ำเหลี่ยมปลอดปลาแรดอยู่นี่ โอ้ยแม่หญิงมันสิได้พอแกงมันดอกน้อยหลายหาเลี้ยวหาบ่เห็นแล้วนี่ ดอกยังเรื่องดำอยู่ ผู้ใดตาดีก็มาหาเด้อนี่ นี่ก็มันหลายคักๆพุ่นละจังสิเห็น หมองละดอกสองดอกก็คือว่าหั่นละ ดอกดำดำอยู่ มาผู้เดียวค่ะมือนี้ก็ได้ บ่มีผู้ถือกล้องให้ เดี๋ยวมายิงคอเก็บเฮ็ดก่อนค่ะพี่น้องได้เห็นหมูใหญ่ๆก่อนจังสีทายให้พี่น้องเบิ่ง น้ำสีหมานหมูใหญ่บ่มื้อนี้ น้อยอยู่ค่ะพี่น้อง พุ่นนะ น้อยคักแน่ ปล่อยไว้มันใหญ่ก่อนบ่ มันสิทันเข้าเจ้าบ่ล่ะ นี่ ดอกน้อยๆอยู่ อันนี้ห้อยเข้าเจ้าเอาก่อน เหยียบมุนเลยค่ะพี่น้อง นี่ห้อยเข้าเจ้ามาเอาก่อนเฮาแล้ว แต่เข้าเจ้าเอาบ่เบิดเจ้าเหลียวบ่เห็น นี่ไหมคะพี่น้องยังดำๆนิดหน่อยอยู่นี่ นี่ มันเขาเหยียบมือปุยอยู่ ดอกน้อยๆอยู่ ใส่สมาธิหลายเติบอยู่มือนี้ ยังสีได้พวกแกงค่ะพี่น้องเอ้ย ดอกหน่อยหลาย อันนี้เขาบ่เห็นเขามาเอาก้อนเขาแล้ว เหลือเขาเอาอันนี้มันใหญ่ไหม พี่น้อง ดอกน้อยหลายยามได้สิพอกินแล้วนี่ แต่ว่าดอกน้อยๆสีมันแสบ ปัดปัดดีมันแต่มันใหญ่กว่านี้มันเหนียวเนาะค่ะพี่น้อง ดอกน้อยๆมันนั้นพอแกงแต่ว่ามันงาม มันซ้อนหลาย ขามันน้อยๆเล้าก็หักคือเก่า คันเฮาบ่เล้าแบบ ดินมันติดกันมันล้างยากมันหอดบ้านพี่น้อง เอาเหลามาตะปาหลด อ้อเรื่อยๆอยู่ค่ะพี่น้อง ตะมูบ่ใหญ่มูละสามสี่ดอก นะวันนี้พ่นดินอยู่ก็มี น้อยดี มันสิบ่เอาก็ย่านบ่ทันเขาเจ้า อ๋อมันใหญ่ น้อยอยู่ อยู่แรงกันนาสีใหญ่เนาะครับพี่น้อง ถือฝนใหญ่ไว้อยู่ นี่ครับพี่น้อง มองนี่ ดอกน้อยๆอยู่นี่ ดอกใหญ่กว่านี้จังหน่อยกับสีไข่หน่อยอยู่ จังสิพอแกงไว้เนาะ อ่อนช้อนงามคักฮะ ขี้แห้งแล้วกันหักซ้ำ พี่น้องมันบ่ค่อย บ่ได้พ่อหมูใหญ่ หมูละ สามสี่ดอกห้าดอก น้องสิเอามือจังสี่โลมันติดกันมันดำมันล้างยาก เอามาผู้เดียวดอกว่ามีผู้ใดมาแย่ง ขูดออกก็หักคือเก่าเนาะขามันหน่อย บ่แม่นเห็ดปวกโคก เห็ดปวกโคกมันจังดอกไงขาใหญ่ๆนี่หักบ่ล่ะ เด็กผู้ลิ้นผู้ลิ้น นี่ดอกน้อยๆเฮาเดี๋ยวบ่เห็นนี่ มันก็เดี๋ยวบ่เห็นแล้วหน่อยแต่ ผู้ที่ก้นหาพุ่น อันนี้อยู่ในป่ามันอยู่เบิงผู้เห็น มามาก่อนก็บ่เอามันแล้วมัน อยู่หกหลายจนเฒ่า พี่น้อง มันมีบานเพอเวอร์เพเว มีห้างแตนบอกเขาเจ้าก็ปล่อยไปมันบาน นะ เขาไปเบิ่งก่อนเขาไปเอากัน มันมีห้างแตนว่าเขาคือบ่เอาคือทางคนยางผ่านมาหมองนี่ ปล่อยมันบานเพอเวอร์เพเวจังสิ ยานอยู่เด้เนาะ เห็นกับรูใส่มัน แตนต่อหุ่มนี่พอแห้งไงเนี่ย เจ้าบ่เห็นค่ะพี่น้องบ่มีห้างแตนดอกเอาละหมู่หนึงอยู่หมองนี่หมู่ใหญ่ๆ บานเพอเวอร์เพเวพุ่นยาวๆไปพุ่น พุ่นค่ะพี่น้องลามไปพุ่น ไอ้หมู่ใหญ่อยู่หมองนี่ กรรมกรเขาบ่เห็นไปยิงก็ย่องยองเขามาเอาแล้วครับพี่น้องระวังย่านมีห้างแตน คือว่ามันมีห้างแตนเพราะว่าทางเขาผ่านเขาก็บ่เอาแม่ เขาก็เลยย่าน แต่ว่าบ่เห็นแต่ว่า หรือมันมีหมองใด เอาแบบระแวดระวัง เดี๋ยวเห็นเห็ดย่านมีห้างแตนครับพี่น้อง ดอกว่าไง เอาดอนสุกใสมีห้างแตนนี่ก็พอแกงแล้วล่ะวะพี่น้องหลาย คุณนะเป็นป้าอยู่หมองนี่ ไม่ยิงแล้วว่าย่านมีห้างแตนแต่มันเป็นดงเข้ามาเรื่อยๆอยู่นี่ เอาแตาดอนนี่ก็พอแล้วแม่ยิงว่า ตอนนี้ก็เที่ยงแล้วล่ะแม่ยิงมา อยู่พี่พ่อ อยู่นี่อยู่นี่หลายอยู่นี่ ป้านี่เอาบ่แล้วครับพี่น้องโทรพ่อมาเอาซอยบัดนี้
มันลงไปหัน ตัวลงปุ๊บย่างเป็น
คุณน่ะ
นี่
ไปเรื่อยๆ
เอ๊ะนี่ หลอดเป็น
โอ้ยพ่อเก็บ
เอามือทีเลย
แม่เอาบ่แล้วเลยเอิ้นพ่อมาเก็บซอย หมูใหญ่
พูดแม่นหมดเลยลงไป
อืม อืมดอกงามมองนี่เนาะ
เออฮะงาม
ตะปุติปีอยู่พุ่มพูอยู่พี่น้องเอ้ย
ตัดเอาเลย
เอาตอนแรกแม่ย่างเขามาแม่ว่าเอ้า ทางคนคือเอาอยู่ข้างๆนี่เพิ่นบ่เอาเบิด
เอา มีดมาผิดมันมาอยู่เสียดายเลย
แม่แล้วบ่กล้าเขามาย่านมันมีห้างตอห้างแตนว่าซั่น ย่างเขามาเพิ่นล่ามมาเรื่อยๆบัด
หายนี่ว่าเสร็จ
นี้พี่น้องพุ่มพูอยู่พี่น้อง
มาเก็บเห็ด
งามคักพุ่นนะ
พี่มาออก
พุ่นนะพี่น้อง
ไอ้ยู่ไอ้ หมอง
อ๋ออ่อนซ่อนเฮ็ดหมูนี่ครับพี่น้อง ดอกไงแล้ว เก็บบักกอกเหลือมไปดองก่อนค่ะพี่น้อง อ่อนซ้อนมันหลาย นี่ค่ะพี่น้อง หลายแต่กองเอเล่อยู่ หลายคักพี่น้องมากอกเหลื่อม แม่ยิ่งสิเก็บไปใส่อันไปดองใส่กระปุกไว้ ถ้ากินส้มกินเมียง ถุงเอามาใส่ว่าเสียมาใส่หน่อไม้ก็ได้ประโยชน์อยู่ ได้มาใส่บักกอกเหลื่อม หน่อไม้บ่หาเหมือนเฮ็ดเฮาได้พอแกงอยู่ เฮามานเฮ็ดอยู่เหมือนนี้บ่เลยบ่ได้เอาหน่อไม้ บ่มีเวลาอัดหน่อไม้ ถ้าตารางเฮ็ดก็ค่ำแล้วค่ะพี่น้อง มาหาหน่อไม้มาหาอันเฮ็ด ช่วงเที่ยง กลับไปกะค่ำล่ะ กลับมาหอดบ้านแล้วค่ะพี่น้องมาเบิ่งเฮ็ดเฮา นี่ครับพี่น้องเอาดอนเดียว เกือบเต็มกะละมัง อันนี้ของอีพอไปเก็บซอย แม่ยันเก็บบ่แล้วเอออีพอไปเก็บนำ อย่ามันคำก่อน ไปเลาะเที่ยงค่ะพี่น้อง ว่าสิเก็บหลายก็หนีอยู่ ข้าหิวเข่าวบ่ได้ห่อเข่าวไปนำบ่ได้กินข้าวเที่ยงก่อน บ่ได้ห่อเข่าวไปนำ หิวเข่าวก็เลยฝ่าวกลับมา เอาสำนีก่อนค่ะพี่น้องเดี๋ยวมื้ออื่นเราไปหาไหม อื่นสิพาพี่น้องไปเก็บไหม มันสิเหลือบ่มันบ่เฒ่าเบิดก่อนบ่ เดี๋ยวพ้อกันคลิปหน้าเนาะค่ะพี่น้อง คลิปนี้สำนีก่อน พ้อกันคลิปหน้าสวัสดีค่ะ